เราทำอะไรเราต้องคิดก่อนอะคือไม่อยากจะสนับสนุนให้พก แต่สนับสนุนให้ปฏิเสธ
วันนี้ ฮอตฮอตทั้งนั้นเลยแต่ละคู่
ถ้าต้องตกอยู่ในสถานการณ์เสี่ยงมีเพศสัมพันธ์ น้องๆบอกว่า ป้องกันไว้ก่อน 85.89% ปล่อยไปตามอารมณ์แล้วป้องกันทีหลัง 14.11% แหมแล้ววิธีไหนดีที่สุดสำหรับวัยรุ่นครับ Love Tutor
คุณผู้ชมทางบ้านซึ่งดูรายการเราคุณพ่อคุณแม่ทั้งหลายนะครับน่าจะเขาเรียกอะไรนะถอนหายใจก็ได้นิดหน่อยนะครับคือถอนหายใจได้นิดหน่อยว่าเดี๋ยวนี้ลูกๆเราก็เรียนรู้ที่จะป้องกันตัวเองใช่ไหมครับคือสมัยก่อนเราต้องบอกว่าเดี๋ยวนี้มันต้องรักนวลสงวนตัวมันต้องแต่มันก็บอกว่านี่ตัวเลขก็บอกเห็นชัดเจนแล้วว่าน้องๆเขาก้าวข้ามแบบนั้นไปแล้วงั้นสิ่งที่จะต้องทำให้ได้ก็คือครับน้องๆต้องเรียนรู้ที่จะรักตัวเอง
ครับผม
นะครับเวลาเรามีกิจกรรมเรื่องนั้นแน่นอนน้องๆคงรักกับคนที่น้องมีกิจกรรมด้วยใช่ไหมครับ ใช่ไหมครับมีไหมครับใครว่างๆไม่รู้จะทำอะไรไปเรียนกลางถนนแล้วโบกมือเรียกอ่ะ ไม่มีเพราะฉะนั้นถ้าเกิดเรานั่งมองว่ากิจกรรมอันนั้นเป็นความรักภาษาวัยรุ่นของเราซึ่งความรุนแรงความร้อนแรงฮอร์โมนทำให้เราไม่สามารถจะสกัดกั้น ไม่สามารถที่จะควบคุมความต้องการทางเพศได้ แต่เราก็ต้องเรียนรู้ว่าถ้าทำแล้วมันจะเกิดอะไรขึ้นใช่ไหมโลก ถ้ามีเพศสัมพันธ์จะเกิดอะไรขึ้นครับมันจะตั้งครรภ์ได้ใช่ไหมครับมันจะติดโรคติดต่อทางเพศสัมพันธ์ได้ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นถ้าเราป้องกันไว้ก่อนนะครับเราก็สามารถที่จะทำให้ชีวิตเราเป็นปกติสุขได้ให้คำตอบอันนี้คงตอบอะไรไม่ได้นอกจากว่าต้องป้องกันไว้ก่อนใช่ไหมครับ การป้องกันดีกับการแก้ไขอย่างไรก็ตาม ก็ต้องบอกไว้ด้วยว่าถ้าเกิดมันพลาดพลั้งไปแล้วอย่าหนีหลบหายไปไหน เพราะอันนั้นมันจะอันตรายกว่าบางครั้งเราคิดว่าเราพลาดไปเรากลายเป็นเราทำผิดไป เราพลาดไปไปโรงพยาบาลนะน้องๆ ไปหาคุณหมอรับรองไม่มีคุณหมอคนไหนฆ่าพวกเราเด็ดขาดแต่เขาจะป้องกันเราเพราะฉะนั้นถ้าพลาดไปไปพบคุณหมอทันทีที่สามารถไปได้แบบนี้เราจะปลอดภัยป้องกันไว้ดีที่สุดแต่ถ้าเกิดปัญหาแล้วอย่าหนีหายไปไหนให้สู้ปัญหาโดยการไปหาผู้ชำนาญการให้เขาช่วยดูแลครับ
ก็จะมีผู้หญิงจำนวนมากที่ก็อดทนกับภาวะความต้องการของสามีอย่างนี้ คือความจำยอมจำเป็นจำใจหลายครั้งเพศสัมพันธ์ก็ไม่ใช่ความสุขแล้ว ที่ยอมอยู่เพราะว่าไม่อยากให้เขาไปนอกใจ
แค่มีเธอใกล้ๆก็พอแล้ว